สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับสถานะรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ โดยที่แน่นอนว่าคลิปเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ก็หัวข้อลักษณะนี้ละเอียดอ่อนนะคะ ก็ไม่อยากให้เอาไปซีเรียสเกินไปอ่ะมันควรดูส่วนตัวนะคะ แต่ว่าสาเหตุที่ทำคอนเทนต์ขึ้นมาก็เผื่อเนาะเผื่อแบบคนอยากจะสนใจลองไหนลองดูซิมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบเป็น guideline แล้วก็เอาไว้ถ้าสนใจจริงๆก็ค่อยมาดูส่วนตัวกันนะคะอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้เป็นของคุณเรามาเช็คจากพลังงานหลักที่ขึ้นมากันก่อนนะคะลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่ที่ขึ้นมานะคะมีชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็มีวันเสาร์นะคะมีวันพุธ นะคะแล้วก็ มีชาวมีน ชาวเมถุนชาวกันนะคะแต่ว่ามันโดดเด่นแสดงว่าโดดเด่นที่สุดมันคือชาวธาตุลมนะเนี่ยนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคือโดดเด่นที่สุดนะคะวันจะมีวันเสาร์กับวันพุธแล้วก็ราศีอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาจะมีกันเมถุนแล้วก็มีนนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีมังกรด้วยอ่ะนะ ความสัมพันธ์เนี่ยออมมองเห็นเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันไม่ได้นะมันมาจริงจังกันไม่ได้ด้วยเหตุผล1เป็นรักทางไกลนะคะหรือคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะ2มีคนยังไม่พร้อมจะเลือกก็เลยดีลกันเป็น choice option ตัวเลือกนะคะ3มีเรื่องงานหรือว่าเรื่องจริงจังอะไรบางอย่างมากำหนดมาครอบไว้ทำให้จริงจังกันไม่ได้นะคะมารักกันจริงจังไม่ได้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันตกอยู่ในสถานการณ์แบบเหมือนรักสามเศร้าเราสามคนไปโดยปริยายนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนาะนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดคุณกับเขาจริงจังกันนะคะเป็นแฟนมั่นหมายแต่งงานเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันแล้วนะคะออมมีความรู้สึกว่ามันมีสถานะ อะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความเบื่อเนาะมันมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะมันมีความไม่ค่อยสนใจกันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์ตัวเลือกทางเลือก choice option เพิ่มเข้ามาอันเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็สถานการณ์นี้ออกแนวยังอยู่ในระหว่างการแบบมีความตึงๆนะมีความตึงๆมีการตั้งแง่ตั้งกำแพงตั้งดาบ มีการคาดโทษหรือว่ามีคนขีดเส้นความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะมันก็เลยมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันดูตึงๆอยู่นั่นแหละเนาะ นะคะ บางคู่บางกรณีเนี่ยมีการห่างกันแล้วเนาะ นะคะ บางคู่บางกรณีมีความห่างๆเหินๆกันเนื่องจากระยะทางก็ได้หรือห่างๆเหินๆเนื่องจากความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอย่างที่ออมบอกนะคะ ในส่วนที่ห่างกันก็ห่างกันไป แต่ในส่วนที่ยังต้องทำร่วมกันก็มี เช่นเรื่องงานเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องความสำเร็จในชีวิตบางอย่าง นะคะ ส่วนในเคสที่ไม่ได้มีอะไรร่วมกันนะคะ ก็จะเห็นว่าห่างแล้วก็อาจจะพยายาม move on แล้วก็ตั้งป้อมตั้งแง่ตั้งกำแพง นะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ ลองดูซิว่า 60% ขึ้นไปตรงไหม ถ้า 60% ขึ้นไปตรงนะคะ ไปต่อได้เลย แต่ถ้ามัน 50-50 ครึ่งๆกลางๆ หรือน้อยกว่านั้น อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะสามารถปัดทิ้งได้เลยจะไม่ดูก็ได้นะคะ หรืออยากจะลองดูเล่นๆไปเพลินๆก็ได้เช่นกัน นะคะ โอเค ก่อนที่จะไปเข้าคำทำนายเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ใครไม่สนใจก็เลื่อนผ่านได้เลย เลื่อนตรงแถบอะนะ เลื่อนไปฟังคำทำนายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันที่5นะคะ วันที่ 5 กันยายนเนาะ จะมีการจุดเทียนพระราหูนะทุกคนนะ 5 กันยาเทียนพระราหู สาเหตุที่ต้องจุดเทียนพระราหูเนื่องจากว่าวันที่ 7 นะคะ ถึง 8 นะคะ คืนวันที่ 7คาบเกี่ยววันที่ 8 กันยาเนี่ย 2025 นะทุกคนนะ 7 ถึง 8 กันยา 2025 จะเกิดปรากฏการณ์จันทคราสนะคะ หรือราหูอมจันทร์นั่นเองนะ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเราโดยตรงเลยนะทุกคนนะ จึงต้องมีการจุดเทียนพระราหูนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะ พุทธคุณก็ได้เรื่องเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภและสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะคะ ก็ เนื่องจากพระราหูเป็นธาตุลมอะเนาะนะก็ส่งผลดีมากๆเลยนะคะ ติดต่อเกี่ยวข้องกับงานติดต่อค้าขายนะคะ พ่อค้าแม่ค้างานออนไลน์ทุกชนิด ธุรกิจต่างชาติต่างภาษางานในวงการบันเทิงทุกชนิด รวมไปถึงธุรกิจสีเทาๆทั้งหลายแหล่ด้วยก็ได้หมดนะคะ สายขาว 100% นะทุกคน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุญกรรม ระหว่างคุณนะคะของตัวคุณนะคะ ก็ ผลลัพธ์ก็เลยแตกต่างกันออกไปนะคะส่วนคนที่จุดแล้วได้ผลเปรี้ยงปร้างก็มีเช่นกันสามารถขอรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวไม่มีแน่นอนนะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ กดดูใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงอ่านเพิ่มเติมอะไรพวกนั้นนะคะ เรามาต่อกันเนาะ ถามว่าความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนของชาวธาตุไฟที่ทางแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างออมมองเห็นว่าน่าจะยังดีลกันเป็นแบบเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกนะคะสำหรับเคสที่ไม่ได้เงียบไม่ได้หายไปไหนนะ ออมมองว่าจะยังดีลกันเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือกดีลกันเป็นรักทางเลือกนะคะ แบบไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าดีลกันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ยแหละแบบไม่ชัดเจน อาจจะเห็นแก่มิตรภาพดีๆ เห็นแก่ ความทรงจำที่ดีๆ ความผูกพันกันที่มีนะคะ ก็เลยปฏิสัมพันธ์กันในทิศทางที่ออมพูดไปนะคะ partner คู่หูหุ้นส่วนหรือรักทางเลือกอะไรเหล่านี้นะที่ไม่ชัดเจน อันที่ทางแนวโน้มนะ แล้วก็ในเคสที่แบบมีการนิ่งเงียบห่างหายห่างๆกันแล้วนะคะ ออมมองว่าพวกคุณจะมีแบบเหมือนเล่นเกมกันด้วยนะ บางทีใช้สายมูใส่กัน หรือว่าบางทีใช้ไมค์เกมต่อกัน หรือว่าแบบชิงไหวชิงพริบอะไรกันนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกเฮ้ยกังวลนะคะ มันรู้สึกแบบกังวลใจ มันยังระลึกนึกถึงอ่ะ มันยังคิดถึงอยู่เลยนะคะ แต่มันก็กังวลกังวลอยู่จะยังไงดีนะคะ มันดูทรงยังไม่ขาดกันนะคะ พลังงานยังไม่ขาดกัน นะคะ อาจจะจิตวิญญาณยังผูกโยงเชื่อมโยงถึงกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในบางเคสก็เหมือนกับเป็นแผนการเนาะของจักรวาลนะคะ อยากให้พวกคุณนั้นแบบได้พัฒนาตัวเองนะคะ ให้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ เช่น จะพัฒนาให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมได้อย่างไรนะคะ เช่น เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่ดีต่อกัน หรือว่าเป็นคนที่มีมิตรภาพดีๆต่อกัน จะทำได้ยังไงบ้างล่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเป็นกลเป็นเกม หรือว่าเป็นเทคนิคของจักรวาลเพื่อผลักให้ต่างคนต่างได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเคสที่แบบมีการนิ่งเงียบคุยน้อยห่างแล้วเนาะอาจจะเป็นจังหวะที่จะ ได้เจอนะคะ สิ่งที่เข้ามานะคะ ต่างคนต่างก็ได้ไงต่างคนต่างได้เจอ ตัวเลือกทางเลือกอื่นๆนะคะ แต่จะยังคิดถึงกันมากๆเลยอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาขยายขยี้กันต่อนิดนึงนะคะ เอาล่ะรักเราสองสามคนธาตุไฟออมขอดูหน่อยซิว่า ตัวเขา รักชอบคุณแบบไหน หรือว่ารู้สึกกับคุณแบบไหนคะเขารักชอบคุณแบบไหน หรือรู้สึกกับชาวธาตุไฟแบบไหนคะ มีไพ่ชาวกันนะคะ ออมมองว่า ตัวเขาเอง น่าจะเป็นฝ่ายขีดเส้นให้คุณหรือเปล่า หรือคุณขีดเส้นให้เขาก็ได้นะ แล้วแต่คือถ้าเกิดว่าชาวธาตุไฟเป็นฝั่งที่ขีดเส้นกับเขาอะ เขาก็อาจจะบอกว่า เขาอยากจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง นะคะ แต่ว่ามันทำไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณปิด คุณกั้นกำแพง นะคะ ก็เลยแบบ ไม่มันบอกไม่ถูกอะว่ารักชอบคุณแบบไหนว่ารู้สึกกับคุณแบบไหนมันบอกไม่ถูก นะคะ รู้แค่ว่ามันคิดถึงเนาะ แต่ว่าคุณตั้งป้อมตั้งแง่จังเลยนะคะ รู้สึกแบบ ผิดหวังพลาดเป้านะคะ หรือว่ามันไม่มันเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายขีดเส้นขีดกำแพงในความสัมพันธ์เนี้ยออมมองว่าเขาอาจจะ คิดกับคุณแค่ในแง่ของเรื่อง ที่มันจับต้องได้เนาะเช่นเรื่องโปรเจกต์ต่างๆ ที่มีร่วมกันนะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกกับคุณในเชิงแบบ choice option ตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีใจให้ชาวธาตุไฟบ้างไหมอะ เขามีใจให้ไฟไหม เขามีใจให้ไฟไหมมีไพ่กรกฎเขามีใจให้ไฟไหมมีใจไหม มันก็มีแหละแต่ออมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนรักตัวเองมากกว่าหรือเปล่าไง มันก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะคะอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่แต่ว่า เขาจะเป็นคนที่รักคนยากนะ แต่รักตัวเองนะใช่นะคะเอาตัวเองมาก่อนนะใช่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะใช่แต่ว่า ค่อนข้างรักคนยากเพราะว่าเอาว่า เขาพลังงานเขาดูโฟกัสเรื่องแบบ การเงินการทองโฟกัสเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ใช้หัวใจหรือความรู้สึกกับชาวธาตุไฟแบบ 100% ก็ได้ไงแต่มันมี Knight of Cups ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็น connection ที่เขารู้สึกดีด้วยเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความโรแมนติกอะไรหวือหวาอะไรมากนักเนาะ แล้วรักสามเศร้าเราสามคนธาตุไฟเขา จะเลือกคุณไหมคะ รักสามเศร้าเราสามคนธาตุไฟเขาเนี่ยจะเลือกคุณหรือเปล่า เขาจะเลือกคุณหรือเปล่า ต้องดูไปก่อนเนาะเป็นคำนั้นนะเขาจะเลือกคุณไหมต้องดูไปก่อน เอามาพลังงานเขาดูเอาการเอางานมาเป็นที่ตั้งมากกว่ามากๆเลยเอาความมั่นคงอะไรมาเป็นที่ตั้งมากกว่ามากๆเลย ต้องดูไปก่อนในการที่จะเลือกคุณแต่ถามว่า ไม่ได้อยากเสียคุณไปเอาว่าพลังงานเหมือนอยากให้คุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่พูดคุยกันอยู่ปรึกษากันอยู่ทำงานด้วยกันนะคะ อยู่ข้องเกี่ยวกันก่อนนะคะ อยู่เป็นความมั่นคงทางใจหรือว่าอยู่เป็นความมั่นคงในเชิงที่พวกคุณแบบทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย นะมันเลยออกแนว ถ้าจะให้เลือกชาวธาตุไฟต้องขอ เวลามากกว่านี้ก่อนดูไปมากกว่านี้ก่อนนะคะแต่ไอ้ครั้นจะให้คุณหายไปไหนไหมก็ไม่ได้อยากอมว่านะ เขาก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้อยู่แบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้แล้วก็ดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย รักสามเศร้าเราสามคนธาตุไฟกรณีที่เขา มี คนอื่นด้วยนะคะโอกาสที่เขาจะเลือกคนอื่นมีไหมอ่ะแล้วโอกาสที่เขาจะไปเลือกคนอื่นค่ะ โอกาสที่เขาจะเลือกคนอื่น โอกาสที่เขาจะเลือกคนอื่น ไพ่มันพูด ได้สองประเด็นประเด็นแรก เขามีคนอื่นอยู่แล้วเช่นเขามีคนของเขาที่เขาจริงจังอยู่ก่อนหน้า คุณแล้ว นะคะกับอีกประเด็นหนึ่งเขาพอใจที่จะ แบบประคับประคอง มากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะอาจจะ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกดีมีความสุขเขาก็ต้องการที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้2เวว่าเขาต้องการประคับประคองนะคะความสัมพันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นอะไรเงี้ยนะคะรวมไปถึงเป็นไปได้ว่าเขามีใครบางคนที่จริงจังอยู่แล้วนะคะ ถ้างั้น เขาอยากจะจริงจังกับชาวธาตุไฟแบบ เฮ้ยคบจริงจังเป็นแฟนบ้างไหมคะเขาอยากจริงจังกับชาวธาตุไฟแบบคบจริงจังเป็นแฟนบ้างไหม เขาอยากจริงจังกับชาวธาตุไฟแบบคบจริงจังเป็นแฟนบ้างไหมมีไพ่ชาวมีนนะคะ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษ ถ้าเป็นความอยากก็ดูจะมีแต่มันติดเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง นะคะติดอะไรได้บ้างเช่นติดตรงที่ว่าธาตุไฟ ก็ไม่ได้มีเขาคนเดียวหรือติดตรงที่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นรักไร้สถานะเช่นตัวเขาเองยังไม่ได้อยากจะเปิดใจให้ใครแต่ถ้าจะอยู่กันไปแบบ support สนับสนุนเกื้อกูลกันอยู่ให้กำลังใจกันอยู่ผูกมิตรสัมพันธ์ผูกพันกันไปนะคะหรือว่าอยู่กันไปแบบดูแลกันไปแบบไม่มีสถานะก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออมเลยมองว่าความจริงจังนั้นดูจะอยากแต่ติดเงื่อนไขหรืออะไร องค์ประกอบอะไรบางอย่างหรือหลายอย่าง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นพลังงานในเชิง เราต้องอยู่กันแบบเนี้ยนะคะแบบผูกพันดูแลกัน support กัน ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะก็เลยยังไม่ใช่เป็นความจริงจังที่จะมาเป็นแฟนมาคบอะไรกันเนาะ งั้นถามละกันชาวธาตุไฟควรทำอย่างไรให้เขาเลือกคุณ ชาวธาตุไฟควรทำอย่างไรให้เขาเลือกคุณ ชาวธาตุไฟควรทำอย่างไรให้เขาเลือกคุณ มีไพ่ชาวเมษนะคะ ก็ต้องใช้เวลาค่ะออมว่าเนาะ ใช้เวลาแต่ไพ่อยากให้คุณรักตัวเองเป็นที่ตั้งนะ ไพ่อยากให้คุณรักตัวเองนะคะแล้วก็ใส่ใจความเป็นอยู่ของคุณตัวคุณนะคะคุณอาจจะอยู่ในจุดที่มีภาระมีอุปสรรค นะคะอยู่ในจุดที่คุณต้องประหยัดหรือว่าอยู่ในจุดที่คุณจะต้อง เอาเวลาไปสนใจไปทำมาหากินไปสู้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตัวคุณเองก็อาจจะอยู่ในจุดที่ ยังไม่ได้มีอะไรที่มันจะไปจริงจังกับคนคนนี้ได้มากนักอ่ะไพ่ก็เลยอยากให้ตัวคุณเก็บเงินประหยัดเงินหรือว่า save ตัวเองรักตัวเองนะคะสนใจ ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองเป็นที่ตั้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภาระอุปสรรคเราก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ยังอาจจะไม่ต้องพิจารณาว่าเขาจะต้องมาเลือกเราหรอกนะคะแต่ให้ดูไปกันไปอะนะ7เหรียญมันอาจจะต้องใช้เวลาจริงๆนะคะต้องดูไปก่อนไม่สามารถทำอะไรได้มากนักอะนะ คะทำได้แค่อะไรทำได้แค่ว่า ยังไงอะทำได้แค่แบบถ้าเกิดคุณผิด รู้ว่าผิดอะไรไปขอโทษเขา นะคะ หรือว่า ต้องมีการเยียวยากันในเชิงการขอโทษขอโพยกันให้อภัยอะไรกันก็ได้ไงถ้าคุณรู้ว่ามันต้องทำนะ การเยียวยาการให้อภัยกันขอโทษกันอะไร หรือแค่ทำตัวน่ารักกับเขาก็พออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะอาจจะเป็นเพียงแค่การทำตัวน่ารักก็พอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละเรามาดูข้อความกันหน่อยเนาะ รักสามเศร้าเราสามคนธาตุไฟเขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกชาวธาตุไฟว่า ชอบอยู่นะเขาก็ชอบคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่า ใจไม้ไส้ระกำอะไรเบอร์นั้น เขาบอกว่าหึงหวงด้วยนะให้มันรู้มั่งดินะคะ แอบหึงแอบหวงอยู่เหมือนกันเด้อนะคะ โอ้แต่เราจบกันแค่นี้เถอะคือความหึงหวงจะเป็นเหตุทำให้เขานั้นน่ะตัดใจจากคุณได้นะเนี่ย ถ้าทำให้เขาหึงถ้าทำให้เขาหวงนะ เขาสามารถเลิกกับคุณได้เลยอะ ขอโทษที่ทำไม่ดีถ้าเกิดเขาเคยหึงหวงคุณเกินเหตุเขาก็อาจจะอยากขอโทษ หรือถ้าเขาเคยบอกเลิกคุณอะเขาก็อยากจะขอโทษเช่นกันนะคะหรือว่าตัวคุณรู้อยู่ว่าเขาอะเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเขาก็อยากจะขอโทษนะ เขาอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุดนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการได้ดูแลคุณให้ดีที่สุด แล้วเขาบอกว่าอยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้าคือ เขาชอบแต่ไม่กล้าพูด นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่สามารถ จะมาชอบกันได้ด้วยซ้ำไปเพราะจากไพ่ที่ออมเห็นพลังงานเขาเมื่อกี้นะ ความสัมพันธ์นี้จริงๆไม่สามารถมาชอบด้วยซ้ำไปมาชอบกันก็ลำบากอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อน เขาอยากบอกอะไรไฟอีก รักสามเศร้าเราสามคนเขาอยากบอกไฟว่าถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วค่ะเนาะ อาจจะแบบมันมารักกันลำบากไหม เขาบอกว่าฉันจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะแสดงว่าเขาติดนิสัยหึงมากหวงมากชอบควบคุมอย่างนี้ก็ได้นะเพราะเขาก็บอกด้วยว่าขอโทษที่ทำไม่ดีอ่ะเขาก็อยากจะเป็นใครที่ดีกว่าเดิมเนาะ เขาบอกว่าเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปเนี่ยออกมาอีกละ หรือเขาเป็นฝ่ายบอกเลิกคุณหรอหรือคุณมีกลิ่นตุๆว่าเขาอาจจะไม่ไปต่อก็ได้เนาะ แต่เขาก็ฝากขอโทษคุณมาในคลิปนี้นะคะเขาบอกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาย้ำเตือนนึกถึงคุณอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณได้ก็ได้นะ เป็นเรื่องไม่ดีไม่ดีที่เขาทำกับคุณทำให้เขายังระลึกนึกถึงคุณตลอดนะคะ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งโอ้โดดเด่นมากๆเลยนะ เขาบอกเขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆค่ะนะก็อาจจะยังมีใจให้แต่มันมีบริบทความสัมพันธ์ที่ทำให้ ไปต่อกันยากหรือว่ารักกันได้ลำบากพอสมควรเนาะสำหรับคลิปนี้อะล่ะใครสนใจจุดเทียนพระราหูนะคะวันที่5กันยาเราจะจุดแล้วสายขาว 100% ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะวันนี้ออมลาไปก่อนบ๊ายบาย